มหามงคลกมลปืมบะโศกนิกรบ่เคยลืมยังป่าปืมบ่เลือน อุ่น พระพรที่ปี30แสงพิรุณใสสองลาเขาว่าอ่อมดังความใจ จูทุ่มเทียดขันดอกไม้สลมใส่ในสองอกบาท่าโกกเป็นพ่อคุ้มให้ซุ่มเลิงอยู่คือนา เศร้าสยามน้ำไฟฟ้าใต้เงาองค์ราชายังค่อยท่าอุรา ลืน ถวายพระพรในทรงสื่นหลายวันคืนให้โศกหอนพระพรจะได้เอวเวียน พระพันษาบาขาดเขื่อนบ่หมุนเปลี่ยนเวียนถวายพระวรกายบ่ไม่เหมือนเดินพระคุณขนนตัง ทรงกระทำบ่ขมเปียว เมืองอีสานกำลังเขียวผ้าไทยเขียว จดจอ ภูมิพลพระนำก่ออักษรลงทับเก่าเนื้อหัวเจ้าผู้เราทรง เขตอีสานอยู่รอทรงหันใจลงคงสถิตใจแดนติดกับเมืองลาวเป็นอาวงเอาคงกัน เอกสันสัมพันธ์เสื่อมประเทศใดบ่มีเทียมเสียมไว้ ไทยคือ เผา อยู่ใต้ห่มบ่เงาบาปเจ้าให้เก้าเปลี่ยนเสถียรตมผู้เราทรง เขตอีสานอยู่รอทรงหันใจลงคงสถิตใจแดนติดกับเมืองลาวเป็นอาวงเอาคงกัน
ข่อยมาคือวาสนาคักแท้
ถูกโอ้ยพ่อไป
สาธุเลยบัดนี้
ดังคักดังซ้ำเทาครับพ่อบัดนี้
เอกฉันท์สัมพันธ์เสื่อม
ทำรอไว้อยู่บัดนี้
ประเทศใดบ่มีเทียมเสียมไว้
ดังซ้ำเทาคักใส่แค้นพระอาจารย์ไปค้ำไปคุ้น
ไทยคือเผา
สุกปะเงาดังซ้ำเทาคักพี่น้องบัดนี้
อยู่ใต้ห่มบ่เงาบ่อาบเจ้าให้เก้าเปลี่ยนเสถียร
พระอาจารย์เพิ่นให้แค้นซุปเปอร์ยาวชาแนลนะครับหนึ่งดวงนะครับเด
ไพ้พ้น
อครับ
อุ้ยงามเครื่องงามเนาะบัด
องค์บ่พุ่มหมัดบากตนบ่จงหนไปท
อืม
เดี๋ยวให้พ่อปานเป้าฉลองเนาะ
หาไทยประจักษ์เขาในสวงบ่ห่วงแวให้แผ่ลาว
อืม
เหนียวคือกาวขาวคือฟ้า สะดุดีราชังสูงเพียงฟ้า
ได้สร้างกระเป๋าอีกแล้ว
ประมาณ
อาจารย์น้อยว่าได้สร้างกระเป๋าอีกแล้ว <laughs> วัดขนาดสั้นเลยอาจารย์
พวกลูกหลานเขาย่อยืนป่าชนยืนเป็นหมื่นลอยยาพงพลอยดังลาย เศร้าประจุกขโยไป
93ครับผม
รอบตาไข่พระพันษาหาทันมาในเวียนขบนอบมือถือไป
93 ครับ อีกผู้หนึง84ครับเล่าสิขึ้นบ้านไม่ลูกเล่ามือเล่าบ่ได้มา
80 ไปประชนตัง
มามื้อนี้กันร่วมอายุแห่พัน
ที่ข้าอยู่โกสุพลังละชา
แล้วก็แฟนเล่านี่ล่ำสินไส้ครับ ว่าเสียมานำกัน
ตังข้าเลื
เดี๋ยวงวดหน้าพุ่นล่ะงวดหน้า
องแทน
ครับ
พวกลูกหลานขอลำแขนยังย่อแขนคือแจนโอม ปานมเหนียว จงเจริญ เจริญ ล้น
ล่องแค้นพระอาจารย์ดูบัดนี้พ่อย่าล่ำบัดนี้
แค่อาจารย์เนาะแค่ของพระครู
ของพระครูบัดนี้
เอาของพญาล่องแค้นไม่พระอาจารย์เจิม
เจิมเลยพ่อปานเจ้า
เจิม
สิริมงคล
เดี๋ยวไปเจี
ป้าช่องเฮาได้แค้นจากพระอาจารย์บัดนี้
ยวไปนี่
ครับครับเจิมเลย
พูดเจียวไปพูดเจียวไป
เดี๋ยวจะให้เราเจิมให้
น่าว่าเดี๋ยวผมเอาบ่ไม่เสียงไหนเสียงไหน
ขอสูตร
ต้องใส่สูตรบ่พ่อ
อ๋อสูตร
บ่มี
สูตรตัวขี้สูตรบ่มีเด้อ
แค้น โอ้ยคนละสูตรโอ้ย
คนละสูตร
สูต ร สูตรบ่มีสูตรบ่ทันมีติด
สูตรที่นี่ แต่สูตรที่นี่ย่ำบินเขาคู่มันกินเขาดอก
เจ้ เดี๋ยวเขา
เดี๋ยวว่า
พูด
กินน้ำกัน
นะคุณสโลได้ยินเสียงแค้นมากแล้วพี่น้อง
จะรู้ไงกัน
คุณสโลได้ยินเสียงแค้นมากเลย
ตัวอะไรกับผมมาคู่ซื้อมา 2 ล้าน
สามตัวมางามเถอะป้าดคุณสโลช่างสามพี่น้อง
มาหูขาดแค่บ้าน
ได้ยินเสียงแค้นมากเลยพี่น้อง
ว้าย
ได้ยินเสียงดนตรีว่าอะไรมาบอก
ควรสร้างคนนี่บอกคนนี่บอกเจ้าของมาเลย โอ้สูงตัว
อันนี้มันเก็บเครื่องบ่อยู่เต็
ยุคสมัยเดี๋ยวนี้
โลกสมัยเจริญรุ่ง
ได้ให้พ่อย่าใส่ดู
พญาวด้วยพญาวเจียมแค้น
ไอ้ มาดู ไอ้ใส่ดู
ยุคสมัยเดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนแปลงไปสังคมไทยต่างกันข้าวกี คิดบางที่ลุงป่าตายายคิดเบิ่ง เดี๋ยวนี้เด้ออายุบ่ท่านถึง13 ปีสำนาเด็กน้อยก็แต่งงาน13
ถวายพระอาจารย์นะครับ
ปีพากันยังเที่ยวบ้านแซวบ่าวแซวสาวบ่พวกเขาแลนนำกันซ้ำ จำหนังอาหนังโป้วิดีโอพากันเปิดเบิงสถานบันเทิงเป็นสื่อให้เด็กน้อยลื่นคอง เที่ยวแล้วก็ท่องในระหว่างศึกษาปริญญาตามมาแมนเป็นเด็กน้อย พอไม่ค่อยทางบ้านก็หาเงินนำส่งคมประสงค์อยากให้เรียนรู้วิชา แต่ลูกเต้านั่นหน้ากับบ่คิดทวนดูครูสิสอนปานใด บ่ใส่ใจสาซ้ำหมู่สนามไปเล่นกลางคืนกลางค่ำเที่ยวน้ำเทคน้ำบาพองนั่นเห็นแล้วก็อ่อนใจพ่อแม่เอ้ยใส่เสียสันสายเดียวโซ่คิงลูกผู้หญิงพอมองพองเมาเป็นหาย ผู้ใส่หันมาเข้าก็จับกันเป็นคู่ควมหูมีท่วมฟ้าก็เอาไว้บ่ฟัง บ่ไม่ยับไม่ยั้งคิดมวนทั้งกรรมฟังธรรมะคือกรรมที่ทำเอาไว้ ไผคงหูเห็นมาคักแน่ ลูกเอียดมาแลนแย่หนทางแก่ก็แม่นตาย มาลาย สิ้น
โถ่มาปวดจังวะ
เข้ากันมับเลยผม ม่วนใช่ไหมผมเสียงแค่น เป็นลำขอนแก่นโดยตรงเลยผม
ฟังพระอาจารย์อยู่เด้อ
ตกสมัยเจริญหลวง
อืม
กราบกมาคุณหลวงผู้สูงตัน สัมพันธ์ กอง โอ้ยน้อแม่ฉันผู้เคยเที่ยวทองมาสลองให้คือคืนในคืนเนี่ยวีวอน แสงหนทางตั้งบางอ่อนสีผาปอนทอนสนิท เมื่อสกิดถึงแฟนแฟนหากเป็นมองเวลา นี้ ทั้งไม่เตียมีมั่งโอสะดูสามพังสาตาจางอย่าวาง ปล่อย พี่น้องเอ๋ยบัวสำเนียงเสียบอร่อยกำลังค่อยพอพิงสาปิงย้อนดอกอ่อนโยน โจทย์ไม่แฟนเขายังลุ่นหากว่าโอโบ น พอลืมหลัง คอย ความหวังปลายเส้นเด่นพะวงจำนองไว้ คอยส้มไปไฟความแจ้งใบกระจกมาแย้งคือลังช่วย อำนวย สอง คุณแม่เอ๋ยบางที่ก่อนบลื่นลงการวางโค้งหรือต่อถ่ายบ่คายมวนมวนยิน ว่าจะล้มหรือปากลิ้นบ่อย เอ็นสิ้นสนาม จานสงครามพยายามเขียนบ่เปลี่ยนฟ้องหมับยอมไว้ บางที่ไรเวลาลง เป็นจังหวะหรือทำนองลาดานองขอ ฟ้า ยาพาเสียนกลมกับฟ้า ป่าวานะความลึกถึงยังตึงไว้อันที่ควร ระดาวันยังครบถ้วนจดหมายด่วน ควรสงสัย ศูนย์ท่านใจเมืองขอก่อแก่นนครบันนอน ยัง คอยฝากฝังมานานเนินพวกพ่อแม่อย่ามองเหมือนระดาเอินเป็นคำ เหนียว แต่กี่ก่อนท่านเคยเดียวหนทางเที่ยวระหว่างบ้าน อีสานกวางเป็นขวางหลัง เดพี่น้อง
เมียบ่เมียติทิศ ไอ้ทิศจะเมียบ่
เมียบ่ว่า
เฮ้ยว่าไอ้ทิศ
ก็พ่อเป่าอยู่
ไอ้เสียง ไอ้เสียงเป็นไหนเสียง
พ่อเป่าอยู่เพิ่นน่ะ
ไอ้เสียงเป็นไหนมื้อนี้เดี๋ยวมาหาพระอาจารย์
คืออยู่ คืออยู่
คืออยู่
94 ปีเนี่ยก็ได้คิดอยู่นี่
เอา ครบร้อยมื้อไหนเด้อสิ ต้องอยู่ให้เกินร้อยเด้อสิพามาทุกปีทุกปีเลย ครบร้อยเลยเจ้า
ยังมีล่มเอาล่มคัก
ตอนนี้เท่าไหร่ตอนนี้
ตอนนี้
แต่ล่มเป่าได้
93แล้วโอ้ย
93ย่าง 94
อีก7อีก7อีก6 ปีสบาย
6 ปีร้อยแล้ว
อีก6 ปีร้อย
ปี6 ปีร้อย
บ่แม่น3ขวดร้อยเด้อพอเด้อ
เอา อันนั้นเพิ่นบ่
หมอพอตั้งมือนี่แหละ
อาจารย์หมอแก้เน่าครับพี่น้อง 93 ปีย่าง
ว่าแค้น นี่ลำมวนนี่เนี่ยลำขอนแก่น
แม่
นี่ลำดีเลยนี่
แม่
ปอ
โอ้ย เป็นวาสนาเฮาล่ะพออยู่ช่องเฮาบ่ได้พระอาจารย์เพิ่นให้แค้นเฮา
ลำ ให้แล้วเจ้าก่อนให้เจ้าก่อน ลำไงเลยผมน้องเรียนเนี่ย
เสียง กับเสียงตะโพแม่พ่อแก้นเสียงนี่
เพิ่นได้ยินเสียงแค้นมวนเพิ่นล่ำบ่ลงได้บัด
เห็นป่ะ เออเอา
โลกของเฮาเดี๋ยวนี้มันห่อนหลายมันบ่เป็นตายอยู่ นอนอยู่เตียงอยู่อูป่านนอนไฟกองห้าหนากะแลเปื่อยพอง แห่นั่งแมวไล่เสียงของห้องขอฝนจนปากฟาว กระปูขาวตายข้าหูพวกงูกบเขียดโมหันหน้าใส่ใส่กันพ่อแม่เอ้ย อันดวงหลวงหอมน้ำจันทร์สีแห้งไงเป็นผงพวกก็ขี้ก็บงเหี่ยมตายหิมหัว บัวปักเขียวตายจำเงา บ่มีหายบรรเทาตายแท้นวดน้อย อันนี้เด้อพ่อแม่เอ้ยบ่มีแต่ละก้อยข้าวนี่ห่างกันว่าตอนนั้นก็เลยล่วงไปสากันละก็สองกับแกก็ไหลก็แขนเลยใหญ่ลิงลำไม่ก็ตนละตำลำสูงมีมุปุงไปแก่ไม่เกียดว่าไก่ก็ลำก็เลียนลำเด้อลำเลียนต้นปนกันทันทีขันมีเขียวมองต้นตามใต้ตาดต้นพล ที่นั่นก็เขียวอ่อนนอนเด่นมีอินทนินนะเขียวกระปงกระสอนแสนการเฮียงขันคือสีเขียวงามเป็นหอมได้ยินลมพัดต่อใบไม้ปินเวินกินโคกเยิน โคกเยินได้ยินนกเขาขันละวาสิเลลาดันกระโดดปลันไว้ฟ้า
ความสุขพระอาจารย์นะครับ
กวางถือฝนมันหนังเหี่ยวไป
โอ้ยบอกถึงน้ำโอ้
มันยั่น
ว่าไงมาถึงน้ำเนาะ
กวางถือน้ำเสียงงานเพิ่นครับอาจารย์
โอ้
ฝนตกค่ำฝนตกค่ำครับผมพี่น้อง
โอ้ย วางถึงฝนได้หน่อยโอ้
เอาต้องดังไฟรุ่นก่อน
ไปดังไฟรถ